มาอเมซอนอ้าปากงับงับ โอ้ยทุกคนตกใจ
เฮ้ย จนรีวิวกักกุง
สวัสดีครับวันนี้น้องคุณอยู่ไหน
สวัสดีครับ
อยู่ไหนวันนี้ หุ่นขี้ผึ้งไทยนี่วันนี้น้องคุณมาเที่ยวหุ่นขี้ผึ้งนะคะ นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้เราซื้อตั๋วแล้วค่ะ ตั๋วผู้ใหญ่80นะเด็กๆสูงไม่เกิน130 40 บาทเรามา3คนก็200พอดี นี่อันแรกเราเข้ามาก่อนเลยเจออะไรเจออะไร นี่หุ่นนะนี่น้องคุณรู้ป่ะ ใช่สิหุ่นเนี่ยน้องอย่าจับนะครับดูเฉยๆ นี่ หุ่นขี้ผึ้งน้องคุณนั่งข้างๆได้นะน่ะเขามีเก้าอี้ให้นั่งเล่นข้างๆกันได้นะ
นั่นไง
อ้าว ทำไมอ่ะนั่งได้เก้าอี้เป็นเก้าอี้จริงลูก อ้าวน้องคุณก็เป็นหุ่นไปแล้วทีนี้ เขียนได้ไหมอ่ะ ขอเขียนได้ไหม
เหมือนจะบ้าจริงๆนะ
เหมือนรูปปั้นจริงๆเลยนะตรงนี้ตั้งหลายปีนะเนี่ย
ไม่ได้
ตั้งแต่พาเจ้มาเลยนะเนี่ย สาธุก่อนสาธุก่อนห้ามจับหุ่นน้องเห็นป้ายไหม ห้ามจับหุ่นนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะมีป้าย QR code แบบนี้ให้ด้วยนะคือแบบว่าถ้าเราอยากรู้ประวัติหรืออะไรเงี้ยเราเอาโทรศัพท์มาสแกนนะ <laughs> เป็นยังไง
ความมาก
เป็นบอกที่อยู่ตรงไหนนี่แถวนี้
เหมือนมากเลยอ่ะ อันนี้เขานั่งหลับเลย
นี่
นั่งหลับเลยเอ้า
เอ้ ย เอ้ ย
<laughs> อย่าเสียงดังเดี๋ยวก็ตื่นคุณนี่มหาตมะคานที
บูดไหม
หน้าเหมือนบูด
แล้วไม่บูด
หน้าบูดเหมือนกัน
ถ้าบือ
นิทรรศการการละเล่นของไทย มีอะไรมั่งน้องคุณดูดิน้องคุณเคยเล่นอันไหนบ้างลูก นี่ลีลีข้าวสารเคยเล่นไหมเนี่ย
ต้องการเนี่ย
นี่ไงลีลีข้าวสารเนี่ยเคยเล่นเปล่า
จะได้ผ่านยัง
ลีลีข้าวสารนี่ไงพอร้องเพลงจบเขาก็จะเอาแขนล็อกไว้ใครเขาก็จะเอาแขนลงเนี่ยล็อกคนที่อยู่กลางวงไว้ไงแล้วก็ไปเป็นต่ออันนี้แมงมุมแม่เคยพาคุณเล่นไหมเนี่ยและอันนี้เล่นอะไร อันนี้จำจี้นี่เคยแม่เคยสอนคุณเล่นใช่ไหม
ชื่ออะไร
พี่เขาจำจี้ไงเล่นจำจี้มะเขือเปาะแปะน่ะที่แม่เล่นกับคุณน่ะอันนี้ขี่ม้าส่งเมือง หัวล้านชนกันคุณอันนี้หาดูยากนะเนี่ยคุณรู้ป่ะสมัยก่อนคนแก่เขาก็เล่นสนุกกันนะเนี่ย เล่น
ที่สนุกไม่เหลือแต่เยอะ
มีเกมเล่นด้วยนะ ไม่แตกหรอกเขาก็ชนกันเบาๆที่แม่บอกนี่มียักษ์นี่นางผีเสื้อสมุทร แล้วก็มีนางเงือกเนี่ยแล้วนี่ม้านิลมังกร
ไหม
คุณดูในหนังนะ
ไหน
เนี่ยเห็นไหมเด็กน้อยไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยสมัยเป็นทาสเนี่ยเขาโดนทำโทษลูกโดนเฆี่ยนโดนโบยเหมือนในหนังอะนางทาสอะ
ไม่ไหนย่ายังช่วยอยู่
ทำมาหากินสมัยก่อนเนี่ยน้องมาดูดิ น้องคุณไปดูให้อาหารปลานี่ไงให้อาหารปลาถุงละ10 บาท คุณให้อาหารปลานี่ปลาเต็มเลยจุน
นะ
น้องคุณครับปลาเต็มเลยครับ ลมเย็นด้วยนะ น้องคุณให้อาหารปลาก่อน เนี่ยพอเราออกมาจากหุ่นขี้ผึ้งนะคะชมเสร็จเราก็มาเดินเนี่ย นี่เขาจะมีซุ้มขายของที่ระลึกนะ นี่ปั่นเรือ
ลม
เขามีหุ่นขี้ผึ้งเขามี จักรยานน้ำด้วยนะทุกคน30ในบ่อเนี่ยค่ะ เนี่ย
ดู
เราไปดู นิทรรศการเสร็จเราก็จะมาปั่นเรือที่ จักรยานน้ำ แล้วก็มีให้อาหารปลาไอตัวโวยวายมันมาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาปั่นที่หุ่นขี้ผึ้ง นครปฐม ปั่นจักรยานน้ำคุณก็ให้อาหารปลาไป
ไป ไม่นะ ปลาอยู่ไหน
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
ไปยัง นู่นนู่นนู่น
เอ้า ทำไมมันไปกินตรงนู้นนะ <laughs> อุ้ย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 ปลาอะไรเนี่ยป๋าดำดำขาวขาว
โอ้
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาแล้ว
ย แบบนี้จะไม่เลยแม่ตาตุนตุตาตุน
อ๋อจุนตกใจเหรอพาน้องคุณยิงปืน
นี่อ้าว
นี่นะ
นี่เขากดเองนะเนี่ยเขากดเองนะเนี่ย
โดนไหมอะเหรอ
ตาตุน
โดน
ตุตาย
ตกใจ
หัว
นี่ อยู่ไหน
เย็น
อยู่ไหน คุณ
อยู่นี่ไหน
อยู่นี่ไงอะไรอะ
ปลาดำดิ
ปลากระเบน
ไป
กระเบนลายอะและมีตะภาพน้ำด้วยเนี่ยนะ นี่และมีปลา
ปลาน้ำ
ตอนนี้น้องคุณไปดูการหุ่นขี้ผึ้งนะค่ะกลับก็เลยแวะที่ Say Hay Cafe นะนี่น้องคุณเจออะไรหงส์ดำมาหงส์ดำ อุ้ยเสียงใครฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ เอานกคุณนี่นกเขาพูดได้เปล่าเนี่ยมาดูดิ อ๋อเขาพูดได้เขาสอนเขาพูดตามอยู่
โอ๊ยหล่น
นี่
ไปเลย
หงส์ก็กินอาหาร
เฮ้ย
มันจะมีอาหารปลาเป็นกระปุกอย่างนี้นะเนี่ยทุกคนนี่
ตัวไง
แล้วก็จะมีผักบุ้ง ชุดละ20เอามาให้ได้นะคะเนี่ย
ขวานไม่ให้นกเงือกเหรอวะ
นกเงือกไม่ใช่หรอเนี่ย
โน่เนี่ยแท็กทูทูแคนโทคาโทโค
นกทูแคนโทโค
แต่มันเหมือนนกเงือกเงือกเลยนะ
ใช่เนี่ยปากมันใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันเลย
ตัวมันนี่
เขาจะมีน้องนกแก้ว แก้วเดินผ่านเขาเรียกด้วยนะเนี่ย เขาเรียก น่ะเรียกอีกแล้ว เรียกแขกน่าดูเขาเกาะมองน้องคุณใหญ่เลยน้องคุณอย่าเอานิ้วแย่นะอย่าเพื่อนงับเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมองหน้าน้องคุณใหญ่เลย กระต่ายน่ารักมากเลยคุณบอก
เข้าไปข้างในดีป่ะ
ทำไมกระต่ายตัวน้อยมากเลย
กระต่ายกระต่าย
น้องคุณเอา ผักบุ้งมาให้กระต่ายแต่คือคุณกระต่ายพอชะเง้อหน้าออกมาเห็นคนมาแอบดูสิ
กระต่ายกระต่าย
มนุษย์มาอีกแล้วฉันอิ่มมากเลยนะกระต่ายบอก กินไหมคุณถามเอาไปให้เขาดิเขากินไหมอะเขาสนใจคุณไหมอะ
มันสนใจ
แอบอยู่
เขาไม่กินเขาเมินหน้าหนีเลยอะคุณดูดิ เขาบอกฉันอิ่มนะฉันจะกินอาหารของฉันเนี่ย
โอ้ย
ฉันรำคาญมนุษย์จังเลย
ถ้าจะเนี่ยปะ ถ้าจะเนี่ย
อ่ะจับนี้จับนี้มือป่าเนี่ย
เขากินแล้ว
ป๊าเหรอ
เอออ่ะ
เขากินแล้วเขาแบบว่ารำคาญกินก็ได้ รำคาญกินก็ได้ปุ๊บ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 เลย หน้าคนให้ <laughs> คือแบบว่าร้อนมากน้องร้อนมากไอตัวนี้นะคะร้อนเนี่ย พาหมูมาให้อาหารกระต่าย อยู่ไหนล่ะ
ยาวมากเลย
นี่ไงเขากินอยู่นี่ไง ทุกคนเขามีนี่ด้วยนะ จิงโจ้แคระนะเนี่ย ไหนบอกสิ
แม่จ๋าแม่ป้าสิ แม่ป้าสิ
โอ้
อยากจับมัน
สามารถให้อาหารได้นี่เต่า
อยากจับมัน ปากเลยเฮ้ย
ปลาอเมซอนอ้าปากงับงับ ปลาอเมซอนอ้าปากงับงับ โอ้ คนตกใจ อุ้ยเขากินดุนะบุกบุกบุกเลยอ่ะ อย่างนี้นกฟลามิงโก้ มีนกให้ดูด้วยอ่ะ
บ้า ไอ้บ้าเองกัน
เขาอิ่มเขาไม่กินหรอกเนี่ย
อ่ะดูตรงนี้
นี่ bye bye <laughs> ยังไม่ปิดคลิปนะยังไม่หมดยังไม่หมดต้องไปถ่ายสัตว์ก่อน นี่เขาก็จะมีสะพานข้ามนะเนี่ยเห็นไหม เด็กๆก็มาให้อาหารปลาบนสะพานได้ด้วยนะ นี่ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ น้องคุณ
เออ ตอนนี้ไปเลย
ปลาคาร์ฟ อันนี้เหมือนปลาอะไรอะปลามังกรมั้งอะใช่เปล่า
เออ ได้เฮ้ยสวยว่ะสวยสวยสวย
หรือป ลามังกรทองนี่
สวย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 
ปลามังกรทองนะนี่ลมเย็นนะแล้วเขาจะมีโซนให้นั่งทานอาหารด้วยนะไอ้ตรงนี้มีน้ำตก
ฟ้าสีขาวไหม
นี่เขามีโซนนั่งทานอาหารด้วยนะทุกคน เนี่ย
เปิดยังไงเปิด
อันนี้
อ๋อเก่งจังเลย
โอ้
ชานมน้ำแข็ง
ไป
อันนี้อะไรเป็นเค้ก
ไหนวะ
น้องคุณหิวแล้วสิอ่ะให้ชิมก่อนนะ แต่ที่จริงน้องคุณต้องกินสตรอเบอรี่ปั่นนะ เป็นไฟมาแล้วอะ ร้อนนะน้องต้องระวังนะครับ น้องล้างมือมายัง โอเคสตอรี่มาแล้วอะสตรอเบอรี่เอาอันนั้นเอามาให้ผู้ใหญ่กินชา
นี่ของน้องอยู่นี่
งั้นเหรอ
สตรอเบอรี่จ้าแล้วก็เป็นไฟจ้า ไม่ให้เหม็นไงเขาทำความสะอาด
มาเลยแบบนี้
เดี๋ยวนี้จุนมานี่มาใกล้ๆจุนมานี่
คุณกลัวอะไรอ่ะเนี่ยเขาเดินทับมาเนี่ย
น้องเร็วๆ
เดินหน้าตั้งมาเลยเนี่ย
อยู่ได้มันมั้ย
เอา
เฮ้ยอยู่ได้
<laughs> น้องคุณ สำหรับวันนี้น้องคุณขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ วันนี้ bye bye น้องคุณ bye bye
อย่าลืมกดใจด้วยนะ อยู่ด้วยนะบ๊ายบาย